มวยไทยเจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาที คู่ที่หนึ่งพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ ซื่อสัตย์ แปะมีนบุรี มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง เตะขวาได้หนักหน่วง เข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง อาวุธมวยหลากหลาย วงนอกมองว่าสูสี วงในน่าจะเหนือกว่า ยืนระยะมวยดีกว่า จะชนะขุนศึกน้อย ศิษย์แก้วประพล มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างเตี้ยสั้น ถนัดซ้าย ฝีมือครบเครื่อง ต่อยซ้ายเตะซ้ายออกได้รุนแรง และแม่นยำ คล่องแคล่ว ว่องไว อาวุธมวยหลากหลาย เข่าในพอได้ ล็อกรัดมัดแทงสู้ เหลี่ยมมวยดี แต่การยืนระยะปลายปลายไม่มั่นคง โดนเยอะๆมีแผ่วได้ คู่ที่สองพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ วันสงกรานต์ ก.พันครุฑ มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี เป็นมวยที่มีหมัดหนัก หมัดซ้ายและขวา ออกได้รุนแรง หนักหน่วง ต้นต้นมีโอกาสได้นับได้น็อก เข่าในเหนียวแน่น ปล้ำรัดมัดตีดี แข็งแกร่งแข็งแรง คล่องแคล่ว ว่องไว เคยชนะมาแล้ว อาวุธมวยหลากหลาย จะชนะ แสนทนงน้อย ลูกบ้านใหญ่ มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดซ้าย หมัดดี ลูกเตะซ้ายออกได้รุนแรง หนักหน่วง เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดันแทงดันเสียบ แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง อาวุธมวยมองดูช้ากว่าคู่ชก คู่ที่สามพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ คิงห์ เกียรติเจริญชัย มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา รูปร่างช่วงชกดีกว่า ฝีมือดี เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีเก่ง แข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ ปลายแรง ต้นต้นมีเสียว แต่ปลายปลายโดนต่อโดน มองว่าการยืนระยะมั่นคงกว่า จะชนะวีระชน ชอชัยเศรษฐ์มวยจังหวะเตะต่อย ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง หมัดออกได้รุนแรง ทั้งซ้ายและขวา อาวุธมวยหลากหลาย คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในพอได้ปล้ำรัดมัดแทงสู้เหลี่ยมมวยดีต้นต้นไปก่อนแน่แต่ปลายปลายบทเบียดกันไป เรี่ยวแรงยังมองว่าเป็นรองโดนเยอะๆมีแผ่วได้คู่ที่สี่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์รุ่งเพชร เกียรติเจริญชัยมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างเตี้ยสั้นถนัดขวาฝีมือดีเข่าในเหนียวแน่นล็อกรัดมัดตีเก่งวงในมีลูกรัดเอวแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงเหลี่ยมเชิงมวยเป็นรองการยืนระยะมั่นคงกว่าจับในได้เมื่อไหร่ตีกระจายอาวุธมวยหนักแรงจะชนะยุทธการ ท.เทพสุทินมวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องเตะขวาได้รุนแรงหนักหน่วงอาวุธมวยหลากหลายหนักแรงทุกลูกเหลี่ยมมวยเหนือกว่าคู่ชกเดินเข้าหาหลวมหลวมมีโอกาสโดนจังหวะสองหนักหนักแรงแรงคล่องแคล่วว่องไว การยืนระยะปลายปลายเป็นรอง